อ่ะรับสายกันดีกว่า
โอเค
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่
ค่ะ
ะ น้องแอร์นะคะ
ะ
ค่ะ
โอเค น้องแอร์ทำจากกรุงเทพเนอะทักทายพี่ขนมจีนหน่อยไหมคะ
พี่ขนมจีนสวัสดีค่ะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ค่ะ
เสียงเปลี่ยนเลย
เออทำไมพี่เบลพูดนี่โอ้โห
เมื่อกี้บอกแอนเหรออ่า
โอ้หนูคิดตั้งนานแล้วเลยไม่โทรคุยกับพี่ขนมจีน
ใช่ดีอ่ะ
โอ
อะไรนะ
ไม่ฟังคนอื่นด้วยเอาเลย
๊ย
เอาแอนคุยเลยลูก
สบายดีไหมคะ วันนี้มีอะไรจะมาแชร์หรือเปล่า
ก็คือวันวันนี้ก็หนู เดี๋ยวหนูเล่าเรื่องคร่าวๆให้ฟังก่อนละกันค่ะ
ค่ะค่ะได้ค่ะ
หนูมีเพื่อนอยู่กลุ่มนึงแล้วแบบหนูมีเพื่อนผู้หญิงที่สนิทกันอะมีอยู่สามคนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ก็คือวันนี้หนู เพิ่งกลับต่างจังหวัดมาเพราะหนูไปต่างจังหวัดมาหนึ่งอาทิตย์
อืม
หนูกลับมาวันนี้หนูก็เห็นว่า เพื่อนหนูคนนึงอะไปคบกับแฟนหนูอะ
อ๋อ
อืม
ในหนึ่งในหนึ่งในสองสามคนเนี่ยเหรอคะ
ใช่ค่ะก็คือแบบหนู คือหนูทำใจไม่ได้หนูก็มาก็ร้องไห้หนูเพิ่งหยุดร้องไปสักพักหนึ่งอะ
อันนี้คือเราเพิ่งรู้วันนี้หรือว่าในในช่วงสองสามวันนี้คะ
โอ้โห
เพิ่งรู้วันนี้สดๆเลยค่ะพี่
โอ้โห
อื ม
แอนครับก็คือภาพที่เห็นว่าเขาคบกันเนี่ย ภาพนั้นเล่าคร่าวๆไม่ต้องหมดก็ได้เป็นเป็นที่เราเห็นเป็นแบบไหนครับแล้วมั่นใจยังไงครับว่าเขาคบกัน
อืมอืม ว่าเขาคบกันแน่นอน
เป็นภาพอะไรครับ
เขาจูบกันนะคะ
จงคึม เขาจุ
โอ้โ
โอ้ย
จุบกัน
ห หนักเหมือนกันนะก็เท่ากับแบบ
แรงอ่ะน่าสงสาร
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนคือคือเดี๋ยวก่อนนะขอเรียงสมองก่อนเรากลับมา
จากต่างจังหวัด
เปิดประตูเออต่างจังหวัดปุ๊บเปิดเข้าไปปั๊บเห็นแฟนกับเพื่อนสนิทของเรา
โอ้ย
ใช่ไหมลูก
แย่
ใช่อ่ะ
โอ้ย
เห็นแฟนกับเพื่อนเราจูบ
แล้วเขารู้ไหมคะว่า
แล้วเพอ
กันเลยค่ะ
เราเห็น
แล้วเธอวิ่งไปแบบเธออึ้งช็อกอาการ
แล้วเขาทำยังไงเขาทำยังไงอยู่ เขาทำยังไงต่อไปคะไม่ใช่ทำยังไงอยู่ เขาทำยังไงต่อไปจ๊ะ
คือเขาเออยังไงเขาวิ่งมาหา
ใช่
เขาเขาก็เห็นแล้วเขาก็
เธอหรือเขาเขาเขา
เขาก็เลิกเลิกจูบกันแล้วแบบ หนูก็บอกว่า ทำไมถึงทำกันอย่างทำไมถึงทำอย่างนี้
โอ้ย
เขาก็บอกว่า เขารักกัน
ไม่ใช่
อืมใคร
เขาบอกว่า
หรอกเหตุผลก็คือ
พูดผู้หญิงหรือผู้ชายพูดคะ
หนู ทั้งสองอะ
ที่ทำแบบนี้เพราะว่าเธอไม่อยู่ต่างหาก
ทำไมเขา
ร้ายมากเลยอ่ะเอ้ยทำกันได้
โอ้โหโหดมากอ่ะ คือคือเอางี้ดีกว่าครับ
ก็คือคือแบบว่า ผู้ชายเขาก็บอกว่าแบบ หนูหายไปเขาก็นึกว่าหนูไปมีคนใหม่หนูก็อธิบายแล้วว่าหนูไม่ได้ไม่มีหนูกลับต่างจังหวัดมา
อืม
นี่มันเป็นข้ออ้าง
ข้ออ้างข้ออ้าง
อืม
บอกเลยว่าตัดใจได้เลยตรงนี้ทั้งเพื่อนแล้วก็แฟนนะหนุ่มจีนว่าคือคนเราถ้ามันสามารถที่จะทำอย่างนี้ได้ทั้งผู้ชายเองแล้วก็ผู้หญิงเองเนี่ยเราก็เขาไม่ควรค่าพอที่จะรู้จักกับเราจริงๆ
จริง
อืม
ไม่ต้องสนใจตัดใจเลยตัดใจ
แต่ก่อนหน้านี้ครับคือผมไม่รู้ว่าเพื่อนเอาถามกันหน่อยดีกว่าจะได้จะได้จินตนาการเรื่องได้ถูกนะครับคบกับเพื่อนเพื่อนเอาเพื่อนเราก่อน
อืม ค่ะ
ๆ สนิทกันมากขนาดไหนจ๊ะ
สนิทกันขนาดไหนครับ
ก็สนิทกันมากค่ะตั้งแต่แบบประถมแล้วค่ะจนถึงมัธยมอะไรประมาณเนี้ย
โอ้โห
ตอนนี้เรียนอยู่ชั้นอะไรเนี่ย
เขาทำได้ไงอ่ะ
อ่าแล้วแฟนนี่คบมากี่ปีครับ
ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ได้ครับฝากซื้อซาลาเปาของลูก
ได้เนี่ย ฮัลโหล
จ้าจ้าจ้า
มาค่ะมาค่ะกินทีสีเขียวแค่นี้
จ้าจ้าได้ได้ขอบคุณมาก
ฮัลโหลต่อค่ะ
จริงๆเข้าใจฝ่ายชายเบลค่อนข้างจะ
จ้าจ้า
ฝ่ายชายเข้าใจอยู่แล้วผู้ชายก็จะมีความเจ้าชู้อะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ว่าที่เบลไม่ค่อยโอเคคือผู้หญิง
ใช่ใช่
ไม่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่
เป็นเพื่อน
ทั้งคู่ด้วย
ประถมอ่ะ
กันไงเป็นเพื่อนกันแล้วทำกับเพื่อนได้ลงคอถ้าสมมุติว่าฝ่ายชายมาชอบเพื่อนเราก่อน
อ่ะเออ อืม
ก็ผู้หญิงเพื่อน
คือ
แล้วถ้าผู้หญิงไม่เล่นด้วยอย่างเงี้ยมันก็ไม่มีอะไร
เนี่ยก็ควรจะ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
เพราะว่าคุณจะบอกว่ามันตบมือข้างเดียวไม่ดัง
ใช
ถูก
มันต้อง
่
ต้อง
เป็นสองคน
กำลังจะบอกว่าเฮ้ยคนที่เป็นเพื่อนเนี่ยทำไมทำกับเพื่อนได้ลงคอขนาดนี้
อืม
อืมอ่ะผู้ชายก็โดนอาจจะโดนเป่าไปเป่าให้
ใช่
อืม
เป็นแบบนั้นไป
ความจริงแล้วนะหนุ่มจีนว่านะคนเรานะคบกันเนี่ยควรที่จะแบบตัดสินใจดีๆดูดีๆอย่าไปเชื่อเขาทั้งใจหรือแบบอะไรเงี้ยมันห้ามไม่ได้หรอกไม่ให้รักทั้งใจแต่ว่าต้องประคองตัวเองแล้วมีสติอืม
อืม แอนครับแล้วยังไงต่อครับแอนครับเออ
พี่โน้ตพี่หนุ่มจีนพี่เบลก็คือแบบ
ค่ะ
เพื่อนหนูอ่ะคือ เพื่อนหนูอีกสองคนแล้วก็ในกลุ่มนั้นอ่ะคือเขาไม่อยากให้หนู
ครับ
ออกออกจากกลุ่มเพราะว่าหนูเป็นตัวตลกตัวฮาในกลุ่มเขาไม่อยากให้หนูออกไปอ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถ้าหนูเป็นตัวตลกแล้วทำไมเขาไม่อยากให้ออกอ่ะ
ก็คือหนูหนูหนูพาเพื่อนขำได้อะไรประมาณนี้เวลาเพื่อนเครียดเพื่อน
ทำให้มีความสุข
อ๋อรู้แล้วเป็นตัวฮา
เหงาอย่างเงี้ย ใช่ค่ะ
อ๋อนึกเข้าใจแล้วในกลุ่มเป็นตัวฮา
อืม อ้าวแล้วแล้วมันเกี่ยวกับเรื่องนี้ยังไงเอ่ย
แล้วมันไม่เกี่ยวกันแล้วเขาไม่แคร์ความรู้สึกหนูหรอว่า
ตัวฮาก็ร้องไห้เป็นนะลูก
คือหนูไม่เข้าใจว่าหนูไม่รู้จะทำยังไงคือจะบอกเขายังไงว่าแบบหนูทำใจไม่ได้แล้วหนูก็อยากออกไปจากกลุ่มนี้หนูจะพูดยังไงให้แบบ
จริงๆมัน อ๋อคือหนูจะออกจากกลุ่ม
ไม่ทำร้ายความรู้สึกเขาอะพี่
หนูจะออกจากกลุ่มเลยไม่ได้แค่
อืมคือเขาตัดสินใจแล้วแหละว่าจะออก
อ๋อ
เลิกคบคนเดียวเหรอคะเราเราเราเลิกคบคนนี้คนเดียวไม่ได้เหรอคนอื่นเราก็ยังเป็นเพื่อนด้วยได้นะ
เขาทนฟังเสียงเมาส์ไม่ได้ไงเบล ใช่ไหมแอน
ใช่ค่ะมัน
แล้วคนคนอื่น
มันเหมือนแบบ
เออเพราะเขารู้
เขารู้เรื่องไหม
หยามกันเกินไป
ว่าพอเขาไม่
คะ
อะพี่
อยู่เนี่ยหรือว่าแอนหันหลังปั๊บเนี่ยรู้แล้วว่าข้างหลังเนี่ยต้องคุยเรื่องเขา
ก็เมาเลย
เขาต้องคุยแน่ค่ะ
แย่จังเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ยังไง
แล้วแอ
แล้วคน
มันก็ต้องมีนินทา
นก็ยิ่งถ้าอยู่เนี่ย เบลเข้าใจไหมแอนจะดูไม่มีค่าลงมา
ใช
เข้าใจ
เรื่อยๆ
แต่
่
อืมแต่ว่ากับเพื่อนใช่ไหม
ว่ากำลังงงว่าเราเพื่อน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 ๆรอบข้างทราบเรื่องนี้ไหมคะ
เขาทราบเขาแต่ว่าเขาปิดบังหนูหนูก็ถามในเฟซบุ๊กอะไรประมาณนี้
แล้วยิ่งรู้ด้วยใช่ไหมว่าเขาแอบคบกันเพื่อนเพื่อนพวกนั้นน่ะ
เพื่อนเพื่อนก็รู้ด้วยเหรอคะ
แต่
รู้มาก่อนเราอีกเหรอ
เพื่อนอะ เขาเพิ่งมารู้ค่ะ
อ๋อ
อ๋อเพิ่งมารู้พร้อมๆกัน
เอางี้อย่าเพิ่งเราอย่าเพิ่งเพิ่มตัวละครกันอย่าเพิ่งเพิ่มตัวละครกันเอาแค่แบบเอ่อตอนนี้กับเพื่อนสนิทของเรานะครับแล้วก็ในกลุ่มสองสามคนเนี่ยที่หนูบอกพอแล้ว
อืมอืม ค่ะพี่น็อต
แล้วพี่รู้ว่าหนูอยู่ยากใช่ไหมตอนนี้มันอยู่ยาก
ใช่ค่ะมันอึดอัดมาก
มันอึดอัดแล้วมันอยู่ยากครับก็คือตอนนี้พี่อยากให้หนูเฟดออกมาเรื่องที่จะพูดยั่งไงอะไรยังไงตรงนั้นไว้คิดทีหลังครับ
ใช
ถอยออกมาก่อนอยู่ครอบครัวมีมีมีที่ให้พักสำรองมีเพื่อนอีกกลุ่มนึงหรือไม่ก็เพื่อนสนิทคือพี่ไม่อยากให้หนูไปอยู่ตรงนั้นก่อนอะไปไปเป็น่
ใช
ไม่อยากให้หนูเป็นหัวข้อช่วงนี้ก่อน
ไม่อยากให้เป็นหมากให้เขามาเดิน
เออเป็นเป็นหัวข้อเป็นอะไรเขาคุยเป็นหมากให้เขาแบบพยายามเดิน
ใช่ มันมันไม่ใช่แค่แบบว่าการเอาชนะหรืออะไรหนุ่มจีนมองในแง่ที่ว่าความรู้สึกเราควร save ตัวเองให้ให้หายก่อนอ่ะอืมทำตัวเองให้ดีก่อนไม่ใช่ว่าแบบต้องมา
โอ้แล้วโดนมาหมาดๆเลยเป็นพี่พี่ยังโทรมาคุยอย่างนี้ไม่ได้นะเป็นพี่พี่โคตรช็อกอะ
อ๋อ ใช่ใช่
จริง ถือว่าน้องแอนก็ดีมากในระดับหนึ่งแล้วนะจริงๆนะ
ใช่เก่งมากเลยนะอืม
อืม
คะแล้วน่าจะทำใจได้เลย
เอางี้ถามถามแอนดีกว่า
คบกันนานไหมคะกับกับผู้ชายคนนี้
เออ
ก็ปีหนึ่งแล้วค่ะ
ปี
อ๋อ
ครับ
หนึ่งเนาะ
ก็ปี
แอน
ก็อาจ
หนึ่ง
ครับแผนต่อไปที่อยู่ในหัวเป็นไงบ้างครับแอนครับ
จะมีระยะเวลา
ก็คือหนูก็ หนูก็กล่าวว่าคือหนูก็จะไปพูดดีๆแบบว่า
อืม
ขอเวลาสักช่วงหนึ่งขอไปทำใจก่อนได้ไหมอะไรอย่างนี้แล้วเดี๋ยวหนูค่อยจะกลับมาคบกับพวกเขาค่ะ
โหไอ้นี่แมน
โอ้โห
โอ้โห
โห
แล้วยังจะคบกับ
เป็นพี่พี่ไม่คบแล้วนะจริงๆ
จริง
ไม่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 คือ
พี่ตัดออกเลยเออ
เราเราเข้าใจไง
จะคบกับคนที่คนที่นี้ได้เหรอคะ
มันมีความผูกพันใช่ไหมพี่โน้ต
คือถ้าถ้าแอนแอนจะเป็นคนฝ่ายที่ตัดสินใจเสียสละแล้วลืมเรื่องทุกอย่างเองใช่ไหมครับ
หนู หนู ใช่ค่ะ
ไปตั้งหลักเป็นแบบนั้นแต่หนูรู้ไหมว่ามันคงมันคงไม่ใช่มันคงไม่ใช่หลักสัปดาห์หลักเดือน
อย่างนี้เจ็บนะ
พี่ว่ามันใช้เวลานานมากนะครับถ้าทำได้เร็วมันก็ดีครับแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ย เวลาหนูเฟดออกไปจากกลุ่มปั๊บเนี่ยหนูจะไม่กลับมาอีกแล้วครับ
อืม
ซึ่งลึกๆหนูรู้ใช่ไหม ว่ามันอาจจะเป็นแบบนั้น
ก็ก็รู้ค่ะแต่ว่าหนูก็กลัวเขาจะหาว่าหนูลืมเพื่อนอะไรอย่างนี้
อืม เฮ้ย
ไม่
โห
แล้วมันลืมแกตั้งนานแล้วไม่งั้นมาโชว์ดูดปากเอ้ยมาโชว์จูบกันขนาดนั้นหรอก
อย่าไปคิดอย่างนั้น
ทำไม
ใช่ใช่
ก็ทิ้งทิ้งเพื่อนในกลุ่มอะไรประมาณนี้อะค่ะ
รู้ป้าเบลไม่คิด
อ๋อจ้าจ้าจ้า
อย่าอย่าไปคิดเรื่องนี้คือหนุ่มจีนว่านะคนเราอ่ะอยู่กับครอบครัวเนี่ยมีความสุขที่สุดแล้วเพราะว่าเรารู้ว่าเรารักเขาแล้วเขาก็รักเราอย่างจริงใจจริงๆไม่มีใครที่จะจริงใจเท่ากับคนในครอบครัว
อืม
เออไปตั้งหลักมีที่ตั้งหลักไหมลูกนะที่บอกไปพักเนี่ยหนูมีที่ของหนูแล้วใช่ไหมลูก
อืม
ใช่ใช่ค่ะ
คิดไปแล้วนะเออโอเคโอเคเอางี้พี่พี่ไม่ถามต่อ
เก่งมากเก่งมากๆเลย
เออแต่แต่แอนคิดถูกคิดถูกเกินครึ่งเลยนะ
เข้มแข็งมากๆถูก
อืม
แอนเป็นคนวิเคราะห์แล้วหนูเป็นคนแมนแมนอ่ะหนูเป็นคนแบบ ขอเคลียร์แล้วจบแล้วฉันขอไปเฟดไปพัก ให้รู้กันทั้งหมดเท่านี้อะไรเงี้ยแล้วบอกเขาเป็นขอบเขตอย่างนี้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วเสียงเสียงกลับมาเขาเงียบไปหรือเขาพูดอะไรกับคุณไหมครับ
เขาก็บอกเขาก็บอกว่างั้นขอให้แอนทำใจได้ไวๆอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
โอ้โ
อืม
อือ
ห
อืม
หือ
อ่ะพักก็พักครับ
เข้าใจเนอะอ่าเป็นกำลังใจให้ละกันนะคะตอนนี้เบลเชื่อว่าน้องแอนเข้มแข็งมากในระดับหนึ่งแล้วเนอะก็ขอให้ดีขึ้นละกัน
เออนะ อ่ะขนมจีนปลอบหน่อยดีกว่านะ เออขนมจีนเชิญครับ
ใช่ สู้ๆแล้วกันนะคะขนมจีนดีใจนะที่น้องแอนคิดได้อย่างนี้แล้วก็ขอให้ทำใจได้โดยเร็วนะคะก็ลืมคิดซะว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันผ่านมาในชีวิตทุกคนต้องเคยเจอช่วงเวลาแย่ๆนะคะ
อืม
ก็สู้ๆแล้วกันถ้าเกิดมีอะไรก็ Instagram Twitter มาหาพี่ขนมจีนแล้วกันนะเผื่อแบบจะได้คุยกัน take care หนูจะได้ไม่เหงาหาอะไรสนุกสนุกทำทำ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออน่ารักน่ารัก
กิจกรรมเยอะๆรู้เปล่า
พี่หนมจีนคะหนูขอเพลงได้ไหม
ได้ได้เพลงอะไรคะ
เพลงอวดเก่งอะค่ะ
โห อวดเก่งเหรอ
ของของใครเต่าสมชาย
ของหนูเนี่ยแหละ
ของพี่หนมจีน
<laughs>
อ๋ออ๋อพี่
โหอัลบั้ม
เองอะ
ขนมจีน
เมื่อนานมาแล้ว ได้ได้เดี๋ยวบอกทางพี่ทีมงาน
สปิริตหนูจำได้ อัลบั้มสปิริตหนูจำได้หนูมีอัลบั้มพี่หนมจีนทุกอัลบั้มเลย
วันนี้เขาเป็นแฟนเลยนะแฟนคุณเลยนะ
เออ
ขอบคุณ
เนี่ย
เออเออ
ม ค่ะขอบคุณมาก
ใช่
เออ
ค่ะ
เนาะ
น้องแอนยังไงถ้าเกิดสมมุติว่ามีอะไรเนี่ยก็ส่งเข้ามาหาพี่ขนมจีนใน Instagram Twitter อย่างนี้เนาะเผื่อจะได้คุยกันค่ะ
ใช่ค่ะ
เออน่ารักดีพี่ชอบ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ได้
โอเคค่
เอาแอนดูแลตัวเองดี
ค่ะ
ะสู้ๆค่
ๆนะลูกนะ
สู้
ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่
สู้ๆครับ
พี่เนพี่เบล
ๆเก่ง
แอนครับ
พี่หนุ่มจี
มากๆเก่ง
ะ
นค่ะ
มากๆ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ผมโอ้ยยืนได้ครับแอนเป็นเด็กคนหนึ่ง
เข้มแข็งมาก
จริงนี่
ที่เข้มแข็ง
จริง
คือดีมากในระดับคนที่แบบเพิ่งเจอเรื่องวันนี้เลยนะ
เอาสมมุติเอาแค่สมมุติ สมมุติเป็นเราที่โดนอย่างเงี้ยวันนี้มันมาเลยโอ้
อืม เราไม่ได้แล้ว
จะเปิดวิทยุฟังยังไม่เปิดเลยครับโหนั่งเก็บตัวหนักนะฮะ
ๆโห ใช่ วันแรกเนี่ยมันเป็นอะไรที่พีคที่สุดอะน้องจีนว่าเออ
แต่เขามาถูกทางด้วยนะเขามาแบบเลือกที่จะคุยกับคนหมู่มากแบบเราครับคือเราไม่ได้บอกว่าเราเก่งและพูด
อืม ใช
เออชัก่จูงได้น้องทำดีไม่ใช่แต่จะบอกว่าอย่างน้อยก็ไม่ได้อยู่คนเดียวเท่านั้นเอง
ใช่แล้วก็
ใช่แล้ว
ว่าไงแม่เดี๋ยวคุยกันนะ
<laughs>
โอ้ยอ่ะโอเคค่ะ ตอนนี้ไปพักกันสักครู่ดีกว่านะคะ ตอนนี้มีหนึ่งเพลงที่จะให้ไปฟังกันอยู่ในช่วงของ เจ็ด วันแรกด้วยนะคะ ที่นี่ที่เดียวในช่อง You Channel เนอะกับเพลงนี้เลยค่ะ
ค่ะ
เมื่อไหร่ฟ้าจะมองลงมาที่ฉันจากพรีนค่ะ